รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณพ่อคุณแม่บางคนคือมาคลอดลูก พอคลอดออกมาปุ๊บ รู้ว่าเป็น ก็ไม่มาอีกเลย
ทิ้งเลย
บางโรงเรียนเนี่ยคุณครูก็ไม่รู้จะจัดการกับเด็กเหล่านี้ยังไง ก็ล่ามโซ่น้องไว้
เห็นบอกว่าคุณไปทดลองฉายให้น้องๆในมหาวิทยาลัยต่างๆดู
ใช่ครับก่อน
เสียงตอบรับแบบ
โอ้โหถล่มทลายครับพี่ดูมีบางคนแบบ
ถล่มทลาย
ใช่ไหม
หนังเลิกแล้วยังนั่งร้องไห้อยู่ในโรงเป็นสิบนาทีเลยฮะ ฉากสำคัญของหนังผมเนี่ยสั่งตากล้องเลยครับจับแม่แต่ละคนไว้เลยนะเดี๋ยวแม่ต้องมีน้ำตาแน่ๆพอถึงเวลาจริงไม่มีแม่คนไหนร้องเลยครับผมร้องอยู่คนเดียวร้องแบบเสียอาการมากครับพี่ดู
เสียอาการ
เคยมีคำพูดนะว่าเกลียดใครนะยุให้มันไปทำหนัง <laughs> มันจะเจ๊งไปเยอะอะไรเงี้ยนะฮะ
เอออะไรอย่างนั้นนะมัน
หนังเรื่องนี้มีคุณค่าต่อผมต่อชีวิตผมในหลายมิติครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับรายการเจาะใจในตอนนี้เป็นการประเดิมซีรีส์ใหม่ในเดือนตุลาคมนะครับเราจะมีซีรีส์ของเจาะใจที่ชื่อว่าเจาะใจทำไมต้องต้องแล้วก็เว้นไว้คือต้องอะไรก็ได้คำถามนี้ทำให้เราเข้าใจตัวเองเข้าใจสังคมเข้าใจโลกและว่ากันว่าพัฒนาไปสู่การเปลี่ยนแปลงให้โลกให้สังคมดีขึ้นกว่าเดิมวันนี้แขกรับเชิญตอนแรกของซีรีส์เจาะใจทำไมต้องเนี่ย เหมาะมาก เขาเป็นคอลัมนิสต์ของรายการวันนี้ผมมีคำถามว่าทำไมต้องลุกขึ้นมาทำหนังซึ่งเขายืนยันว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดในปัตตภีณวิทาวินาทีนี้ใช้คำนี้ได้เลย ขอต้อนรับคอลัมนิสต์ของเราพร้อมกับครอบครัว The Down ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ใช้คำว่าครอบครัวเพราะว่าเรามีจำนวนมาก
ครับพี่ดู
ทุกท่านมีความเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้และไม่ใช่ดาราธรรมดาเพราะว่าสโลแกนของภาพยนตร์คือเป็นคนธรรมดามันง่ายไปต้องเป็นคนพิเศษแบบน้องๆเหล่านี้
ถูกต้อง
เอาให้เรารู้จักทีละคนนะครับคอลัมนิสต์ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี่ก็คือคุณโหน่งวงศ์ทนงชัยณรงค์สิงห์
ครับผม ครับพี่ดูครับ
คุณโหน่งมาทำอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ครับ The Down
เปรียบไปผมก็เหมือนเสี่ยเจียงเอ๊ะเออ
โอ้โห ความมางั้งเลยเหรอ
เป็นผู้อำนวยการสร้างครับพี่ดู
ผู้อำนวยการสร้าง
ฮะแล้วก็เป็นคนดำเนินเรื่อง
เป็นพระเอกอะพูดง่าย
อย่าพูดอย่างนั้นเลย ไม่เอาถึงแม้มันจะใช่
ๆโอเคต่อมาครับ
ค่ะ
น้องอีฟ
เป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ แล้วก็เป็น Creative Director อีกหนึ่งตำแหน่งก็คือเป็นพี่เลี้ยงน้องๆด้วย
อ่า อ่าพี่เลี้ยงของนักแสดงของเราด้วย
อ่าใช่ค่ะ
คุณอีฟทำอยู่ในแวดวงโทรทัศน์อยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะหรือหรือทำหนังมาก่อน
ค่ะ ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกค่ะ
นี่ก็ไม่เคย
ไม่เคยครับ
นี่ก็ไม่เคย
ฮะ
นี่ก็ไม่เคยค่ะ
ทั้งหมดนี่ก็ไม่มีใครเคย
แล้วทีมงานของเราทุกคนก็ไม่เคย
ครับ
ทำหนังกันมาก่อนเลย
อันนี้คือแบบว่าบุกเบิกทุกตำแหน่งเลย
เปิดซิง
เปิดซิงหมด
ฮะ
โอเค ทางนี้ก่อนแล้วกัน
อ่า
แนะนำตัวหน่อยค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแพนค่ะ
น้องแพน ชื่อจริงชื่อ
ชื่อจริงชื่อกมลพรวชิรมนค่ะ
น้องแพนอายุเท่าไหร่คะ
อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
ยี่สิบหก ปี เรียนจบอะไรมาคะ
กรีบุษศาสตร์ค่ะ
ตรีมนุษยศาสตร์จาก
ตรีมั้ย
อะไรมกรุงเทพ
มหาวิทยาลัย มกรุงเทพ หนูก็ทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำงานอะไรคะ
ทำงาน เอ ไอ เอส ค่ะ
โอ้อยู่บริษัท เอ ไอ เอส
ใช่
ทำอะไรคะติดต่อระบบโทรศัพท์หรืออะไรทำอะไร
เออเป็นองค์กรลูกค้าค่ะ
อะไรลูกค้า
เป็นองค์กรลูกค้า
องค์กรลูกค้าสัมพันธ์ฮะ
องค์กรลูกค้าสัมพันธ์อ่
ดูแลลูกค้า อ่า
ธนาคารใช่ค่ะ
าโอเคถัดมา น้องอะไรครับ
น้องแบงค่ะ
น้องแบงค์อายุเท่าไหร่จ๊ะ
อายุ ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าทำงานแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อชื่อจริงก่อนชื่อจริง
ชื่อจริงสุทธิภพ
สุทธิพจน์นามสกุล
กนกนา
กนกนาคทำงานที่ไหนครับ
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เซ็นทรัลเวิลด์
ฮะที่ร้าน
ที่ร้านยูนิโค
ยูนิโคล
อ๋ออยู่ที่เขาเสื้อผ้า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรในร้านจ๊ะ
ทำหน้าที่ก็เกี่ยว พับผ้าพับเสื้อกางเกง
จัดการ
ฮะ
เสื้อผ้าให้เวลาเขาลูกค้าเขาลองเริงอะไรเสร็จแล้วก็จะพับให้มันกลับมาเป็นรูปแบบที่
ฮะฮะ
เรียบร้อย
สวยงามถัดมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเบียร์ค่ะ
น้องเบียร์
ชื่อนางสาวสินรักฉลาดค่ะ
ค่ะ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปีสิริลักษณ์ฉลาดอ่า
นะฮะ
ค่ะ
สิริลักษณ์
ทำงานอะไรคะ
สตาร์บัคหลังสวนค่ะ
โอ้โหแต่ละคนไม่ธรรมดาเว้ย
โอ้ไม่ธรรมดาครับ
หนูทำหน้าที่อะไรชงกาแฟเหรอคะ
บัตรโต๊ะค่ะ
จัดโต๊ะ
อะไรนะบัตโต้
จัดโต๊ะ
จัดโต๊ะ
อ๋อจัดโต๊ะ
จัด
จัดโต๊ะ จัดโต๊ะคือไงครับสมมติลุงมากินกาแฟแล้วลุงก็ออกไป
แล้วก็เอามาเก็บ
หนูก็มาเก็บเก็บไปล้าง
ไปล้าง
สาขาหนูมีโต๊ะกี่ตัว
มีหลายตัว
เออ
เล่นงี้ลุงก็งงดิ
จะมาหลอกเด็กผมจะมาหลอกเด็กผม
จะมาลอง จะดูว่าจัดโต๊ะแล้วจำได้ไหมว่าโต๊ะเรามีกี่ตัวสิบตัวถึงไหมลูก
ฮะ
น่าจะเยอะกว่านี้
เออ
น่าจะเยอะกว่านั้นอ่านี่อยู่สตาร์บัค
อ่า
ครับ
อ่า
ต่อไปนี่ต้องเป็นฝาแฝดแน่นอน
ฮะ
เอาคนที่ใกล้ก่อน น้องอะไรคะลูก
ชื่อชื่อและชื่อชื่อออนิภากาชื่อและชื่อชื่อออม
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อออมชื่อจริงชื่ออะไรนะคุณอิฟ
ออนนิภา
ออนนิพานะคะ
ค่ะ
ชื่อชื่อ
อายุเท่าไหร่คะน้องออม
อายุสิบแปดปีค่ะ
สิบแปดปียังเรียนหนังสืออยู่
จริงเหรอคะ จริงเปล่าลูก
ทำไมอะทำไมหัวเราะคุณจะหัวเราะทำไมครับเด็กอายุสิบแปด
จริงค่ะ
ทำไมใช่ไหมเนาะเราอายุสิบแปดใช่ไหมใช่ไหมลูกเรียนอยู่ชั้นไหนคะ ฮะ
โรงเรียนชุลีปัญญาโกนค่ะ
อ่าแปลซิโรงเรียน
โรงเรียนเพชรบุรีปัญญานุกูล
เพชรบุรีปัญญานุกูลชั้น
ค่ะ
ฮะ
อะไรลูก
มทับสาม
มสาม
ม ห้าหรือมสาม
มหัสสาม
มสามมสาม
มสาม
มหา
ค่ะมสาม
สาม
มสาม
ข้างนอกข้างนอกส่งสัญญาณกันใหญ่ว่ามสามครับ
มสาม มสามแล้วก็จริงๆเขาเขาอายุยี่สิบค่ะ
มสามนะลูก จริงๆอายุยี่สิบไม่เป็นไรหนูอยากอยู่มห้าแล้วอายุสิบแปด
ใช่ แต่ว่า
หนูพอใจ
ใช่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 
อ้าวถัดจากน้องออมเป็นพี่น้องกันใช่ไหมลูก
พี่น้องกันฝาแฝด
เอาแนะนำตัวหน่อยค่ะน้องอะไรน้องอัน
น้องอานค่ะ
อ่าน้องอันสวัสดีค่ะเลย
สาลีค่ะ
น้องอันแนะนำชื่อจริงที่
เก่งน้องอานค่ะ
ชื่อชื่อเล่นชื่อน้องอัน
เกกอาทิยาเกกน้องอานค่ะ
ชื่อจริงชื่อ
ติยา
อาลี อาติยาน้องอันอายุเท่าไหร่คะ
รู้สิบ
สิบสี่ เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่ลูกแล้ว
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าอันนี้สิบแปด
เติมกว่าด้วย
แต่เป็นฝาแฝดนะเป็นฝาแฝด
แล้วเป็นฝาแฝด
อันนี้สิบแปดอันนั้นยี่สิบกว่าโอเค น้องอันเรียนอยู่ชั้นไหนลูก
สามสามสองค่ะ
สามสิบสองมสามทับสอง
มสามทับสอง
นี่
อืม
เห็นบอกเป็นนักกีฬาด้วยเหรอคะ
ค่ะ
เล่นกีฬาอะไรคะ
หนึ่งสี่
บอชชี่
บอชชี่ไหนบอกที่วิธีเล่นทำไงลูก
ตองค่ะ
เหมือนเปตอง
อ่าเหมือนเปตอง
อ๋อเป็นลูกเหล็กใช่ไหม แล้วโยนไหนทำท่าโยนให้ลุงดูสิ เฮ้ยอ่านี่เห็นบอกว่าระดับแข่งเลยฮะ
เป็นตัวแทนทีมชาติไทยครับ
ครับ
Special Olympic
อ่า
แล้วก็ไปแข่งที่ประเทศกรีซครับพี่ดู
อ๋อที่ตอนนั้นมันมีโอลิมปิกที่กรีซ
ใช่ครับแล้วก็คว้าเหรียญทองบอชชี่มาได้
หลังโอลิมปิกเขาจะจัดกีฬาให้ให้ให้เด็กพิเศษ
ใช่ครับใช่ครับ นี่เป็น Special Olympic
Special Olympic คว้าเหรียญทอง
ฮะ คว้าเหรียญทองมาได้ทีมชาติไทย ไม่ธรรมดาฮะเด็กผมแต่ละคน
เก่งมากเก่ง
ระดับโลกระดับโลก
อ่าคุณเห็นเห็นคุณบอกคุณมีอะไรจะเพิ่มวะเช่นอ่าน้องแพนนี่เรียนเก่งมาก
อ่า ครับ เรียนเก่งมากครับ เรียนจบปริญญาตรีนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับสำหรับ
ครับ อ่าใครเรียนหนังสือก็รู้ว่ามันไม่ง่ายใช่ไหมฮะมกรุงเทพด้วย
ใช่ครับแล้วนี่สำหรับ มกรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็เป็นพนักงานที่โอ้ยขยันขันแข็งมาก
อ่า อ่า
ความจริงทุกคนขยันทำงานมากเลย อย่างแบงก์กับเบียร์เนี่ยนะ
อ่า
โอ้โห มาตรงเวลาไม่เคยสายสักวันเดียวครับพี่ดู
ส่งเสียครอบครัวด้วยใช่ไหมที่คุณบอก
ใช่ครับเอ่ออย่างเบียร์เนี่ยนะครับ มีน้องที่กำลังเรียนหนังสือสองคน
ค่ะ
แล้วก็เขาช่วยออกค่าหน่วยกิตให้น้องคนหนึ่งเรียนมหาลัยอยู่ ใช่ไหมเบียร์
น้องเรียนอะไรลูกน้อง
หอการค้า
หอการค้าหนูเอาเงินที่หนูทำงานเนี่ยเอาไปให้น้องเรียนหนังสือ เก่ง
ล่าสุดเนี่ย เพิ่งซื้อทีวีเครื่องเบลเลอร์เลยครับพี่ดูให้ที่บ้าน
อ่า
เพราะว่าแม่อยากได้
แล้วลูก เท่าไหร่ลูกซื้อไปเท่าไหร่คะ
จำจำไม่ค่อยได้
ราคาจำได้ไหม
ถึงหมื่นไหม
น่าจะถึงหมื่น
เก็บตังค์นานไหมลูกหมื่นซื้อทีวี
โอ้โห
ก็เก็บเก็บนานเพราะว่า
เก็บ
ก็ทำงานแบบเงินเงินเข้าเก็บเข้าในบัญชีอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกด
ค่ะ
อยากได้ซื้อซื้อทีวีก็ซื้อให้
อื
อ่า
ม ผมว่าหลายคนเนี่ยไม่เคยซื้อทีวีให้แม่นะ
อืม
ผมก็ไม่เคย ผมก็ไม่เคย
พูดทีเดียวพูดทีเดียว
ไม่มีใคร
โอ้เดี๋ยวจะสะเทือนเยอะเลยนะ
สะเทือนกันเยอะเราก็ยังเอ๊ะเราเคยซื้อปะวะอะไรเงี้ย
นี่นี่ยอดมากเลย
อันนี้เก่งมาก
ส่วนน้องแบงค์นี่ก็มีความฝันของเขาที่อยากทำให้แม่คือ
น้องแบงค์ยังไงน้องแบงค์ อยากทำอะไรให้แม่
ก็ก็รักแม่
เขารักแม่เขาอยากจะเก็บเงินทำบ้านใหม่ให้แม่ นี่เป็นความฝันของแบงค์เลยฮะ
เก็บได้เยอะยังลูก
ก็ไม่เยอะ
ยังไม่เยอะ จะเก็บให้ได้เท่าไหร่ถึงจะ
ก็เป็น
ถึงจะเรียกว่าเยอะ
เป็นพันค่ะ
เก็บให้ได้เป็นพัน แสบตาลูก
เปล่าค่ะ
อ๋อคิดถึงแม่ใช่ป่ะ ไม่เป็นไรแม่แม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่ตรงนี้เองลูกแม่ไม่ได้ไปไหนไกลนี่แม่อยู่นี่มองมองไปนี่ก็เห็นแล้ว
เจ็บตาเฉย
แสบตา
เจ็บตาเฉยอ่ะแสบตาเฉย
แสบตาเฉย
เอาล่ะคุณโหน่งที่มาของ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับคือ The Down นี่ก็คือย่อมาจากคำว่าดาวน์ซินโดรมเป็นอาการชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนได้มีโอกาสเกิดได้และเมื่อเกิดแล้วก็จะกลายเป็นเด็กพิเศษ ซึ่งคนทั่วไปจะมีทัศนะต่อต่อน้องๆเหล่านี้ว่าเฮ้ยคงทำอะไรไม่ได้หรอกคงอะไรอย่างนี้ต่างๆแต่ตอนนี้หนังเรื่องนี้กำลังจะ ปรับให้มันถูกต้องว่าทัศนะที่เรามีต่อผู้คนที่เป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างไร
ครับ
คุณไปเริ่มมาจากไหน
เรื่องของเรื่องมาจากปีที่แล้วครับพี่ดูผมไปเที่ยวที่อิตาลีมาแล้วก็หลายวันที่ออกไปเที่ยวตามโบราณสถานพิพิธภัณฑ์ผมจะเจอคนเป็นดาวน์ซินโดรมหลายครั้ง จนผมรู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอ่าฮะก็เลยมาค้นข้อมูลดูครับปรากฏว่าอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่เขาดูแลคนเป็นดาวน์ซินโดรมดีมากครับ
อ่ามันเกิดแรงบันดาลใจอันนั้นมาแวบแล้วไงต่อ
เอ๊ะแล้วคนเป็นดาวน์ซินโดรมในเมืองไทยเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนทำไม ในชีวิตประจำวัน
ทำไมเราไม่เห็น
เราไม่ค่อยเห็นเขาใช่ครับก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุยกับอีฟดูอีฟซึ่งดูแลอเดทีวี
ครับอ่ะเล่าต่อเลย
พอพี่หน่งคุยด้วยวันนั้นก็มันมีหลายอย่างที่แบบ inspire เราด้วยในใจเลยคือแบบว่าเฮ้ยเออจริงว่ะเราไม่เคยเห็นเลยแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนทำอะไรก็เลยเริ่มต้นจากง่ายที่สุดพื้นฐาน Google ก็เลยรวบรวมข้อมูลอ่ะนู่นนี่นั่นโน่นมีข้อมูลหลายอย่างมากที่แบบเราเพิ่งรู้เหมือนกันคุณหมอเล่าให้ฟังเช่นที่ศิริราชอย่างเงี้ย คุณพ่อคุณแม่บางคนคือมาคลอดลูกพอคลอดออกมาปุ๊บ รู้ว่าเป็น ก็ไม่มาอีกเลย
ทิ้งเลย
เยอะมากค่ะแล้วก็บางโรงเรียนเนี่ยคุณครูก็ไม่รู้จะจัดการกับเด็กเหล่านี้ยังไง ก็ล่ามโซ่น้องไว้
บางทีเนี่ยเราโตขึ้นมาเราถูก ถูกทำให้ทัศนะเป็นเช่นนี้เขาก็เลย ห่วงลูกมากเกินไปหรือห่วงตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่เลยตัดสินใจทำแบบนั้นเพราะคิดว่าดีที่สุด แต่ที่ผิดคือมันไม่ใช่เรื่องดีที่สุดมันมีวิธีที่ดีกว่านั้น
ใช่
อันนี้ไปไงต่อคุณหาว่าเราจะไปหาใครเนี่ยสมมติน้องแพนน้องเบียร์น้องแบงค์น้องอันน้องออมน้องไปหามาจากไหน
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ทันใดที่เขาเห็นไอ้หนวดคนนี้เดินเข้ามาปุ๊บ โอ้โหเขานึกในใจนะฮะไอ้หนวดนี่ทำให้ฉันไม่ได้เที่ยวดรีมเวิลด์
จริงป่ะออมจำได้ป่ะลูก
ก็จะมีค่ะมีการกระโดดนิดนึงค่ะ
ทำนานไหม
โอ้โหถล่มทลายครับพี่ดูมีบางคนแบบโอ้โห หนังเลิกหนังเลิกแล้วยังนั่งร้องไห้อยู่ในโรงเป็นสิบนาทีเลยฮะ
เพราะซึ้งกับหนัง
โทรศัพท์หาย
follow ตามนักร้องที่เดินบนเวทีครับตรงไหนที่พระอาทิตย์ส่องไปตรงนั้นคือกลางวันครับที่เหลือยังเป็นกลางคืนอยู่ครับ เป็นไปได้ไหมครับพี่
ไม่ได้
ทำไมครับ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย ดัชชี่ประโยชน์ดีๆทุกเวลา เอส ซี จี